สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเปิดใจกัปตันโบนัสคลิปแรกนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันและกัน ด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเด็กแอดบางคนเนี่ยขาดกำลังใจไปแล้ว เพราะว่า เหมือนยื่นรับตรงหลายๆที่เนี่ยก็ไม่ติด ยื่นสอบตรงก็รอฟังผล ช่วงนี้ก็เป็นเหมือนช่วง ประกาศผลประกาศนาทีทองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เพื่อนที่ติดไปแล้วเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนรุ่นเดียวกันที่กำลังจะ ติดแน่นอนกำลังจะติดมหาลัยเรียนมหาลัยในปีหน้าไปด้วยกันก็ ขอให้ทุกๆคนเนี่ย สมหวังตามที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันประกาศ ผลมศวนะครับ ที่ว่าใครจะมีสิทธิ์ไปสอบสัมภาษณ์ ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยติดคณะที่ตัวเองสอบและตัวเองคิดไว้ ฝันไว้นะครับ ว่า เรา born to be คณะนี้เลย ก็ อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ มีความสุขกับสิ่งที่เลือกนะครับ